สวัสดีค่ะวันนี้อันนี้จะมาไร่สตรอเบอรี่แบบ นี่ ใหญ่ๆสดๆอร่อยอร่อยนะคะ ไปไปดาวกันเลย ไปดูกัน อืม
ทางนี้อลิส อันนั้นลูกเล็กมาดิอลิส ป้าเห็นลูกใหญ่ๆอยู่ตรงนู้นปะ
ไหนอ่ะลูกใหญ่
ไปตรงนู้นตรงนู้น
ลูกโอ้
เดี๋ยวซ้าย
เนี่ย
อ่าเห็นเปล่า
เออตัดเลย
เอาลูกใหญ่นี่นี่ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้นี่ นี่ลูกกลางเอาเอาเป็นอันนี้ลองดิเออลองด้วย
มันขาว เชี่ย
ตัดเลย
เชี่ย
โอเคหนึ่งลูก
ว้า วได้หนึ่งลูกแล้ว ไปเรือตรงนี้
ดูที่เป็นแดงๆลูกนี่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 นู่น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 เห็นเปล่า
มันเน่าอ่ะ
นี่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 
โอ้
ตัดได้ไหม
ไม่ได้
อ่าแล้วก็ข้างซ้ายซ้ายมือ
เอาดอกมันมาเอาเก็บดอกมันมาด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตัดทิ้ง
อ่า
นี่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 
เก็บดอก ให้แต่อันขาวๆอ่ะ
ขาวๆไม่เอาลูกเอาแดงๆ
ทำไมบ้าต้องให้เอา
เดี๋ยวมันมันยังไม่หวาน
ทำไมถึงต้องให้อันแต่ขาวๆ
ได้ป่ะเอานั่นลองไว้เออตัดชึบโอเค
จ้า เย้
อ่ามาทางนี้ เอาใกล้ๆก่อนเอาใกล้ๆก่อน
นี่ตัดอันนี้เลย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนั้นอ่ะ
อ๋ออันนี้เก็บมา
อ่าเดินเข้าซองไปเลยเลี้ยวตกเลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลย
ไปดู
เนี่ยเยอะๆเนี่ยอลิสนี่ก็เยอะเนี่ย
ว้าวว้าย
ข้างเนี้ยอลิสข้างเนี้ยลูกมานี่ เนี่ย นี่เห็นป่ะนี่
วิ
เออ
ว้าว
เอาอลิสนี่ไงเดิน
ต้นเล็กแก่ แต่มันส้มอ่ะไม่เอาเดี๋ยวเปรี้ยวเก็บมาแต่อันเปรี้ยวๆนะเนี่ยดู ขโมยดอกมันมาด้วย
แดงๆเอาหวาน
ขโมยดอกมันมาด้วย อันนี้เปรี้ยวสุดมั้งเอ้ยไม่ใช่หวานสุด เฮ้ยแต่อันเล็ก
อันนั้นเล็กไปเล็กไปเดี๋ยวเปรี้ยวอลิสไม่เอาลูกเล็กๆไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเปรี้ยว
แต่มันแดงอ่ะ
เอามาซอยนี้บ้างมาซอยนี้บ้าง
เดินไม่ทันเลยเดินเร็วจังเลย
ตอนนี้อลิสอยู่ไหนคะ
อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ
ค่ะ
เฮ้ยนั่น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 
อ่าลูกนะลูกแดงๆนั่นแหละ
ทำไมเก็บได้แต่ลูกขาว
โอเค
เดี๋ยว ทีนี้จะหาลูกที่แดงสุดๆเลยนะ ไปเลยที่อาซีเย
เนี่ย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  เนี่ยอันนี้ได้อยู่
แดง ไหม
ได้พอได้พอได้
เฮ้ย อันนี้ต้องดูก่อนว่าเน่าไหมไม่เน่า ไปตัดเลย
อ่าตัดเลย
ตัดมันซะ ชัวร์
เอา นี่แล้วก็นี่อีกลูกนึงลูก นี่นี่นี่ลูกนึงนี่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 
ว้าวลูกนี้
บ้า โอเค
ไหนคะ เมื่อกี้กระเด็นไปนู่น ตลก
นี่นี่นี่อลิสอลิสลูกใหญ่ลูกใหญ่แต่มันดำดำป่ะมีดำดำป่ะ
เน่า เน่า
เน่าไม่เอา
นิ่มด้วยอันเมื่อกี้
มีตรงไหนอีก
เดินไม่ทันเลยอ่ะ เดินเร็ว
เนี่ยแดงๆเนี่ยได้ไหม
เน่า
เน่าไม่เอาไป
อุ้ย ฮ่าฮ่าช่วยผมด้วยครับผมเจอแล้วค่ะ ตามมานี่ค่ะ ไปทางนู้นนะคะ ลอยฟ้าอะไรลอยฟ้า
สตรอเบอรี่ลอยฟ้า
เข้าไปดูกันค่ะ อุ้ยอันนี้อันนี้
อ่าตัดเลย
ตัด
ชึบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลูกเล็กไม่เอานะ
ชอบ
อ่าเดินไป
นี่ขโมยดอกมันมาด้วยเดี๋ยวว่ายไม่เป็นไรให้ตกไปเลย โอเค เฮ้ยมานี่ก่อนเฮ้ยนี่ไงนี่ไงลูกนี้ เห็นไหมฮะ อยากเจอลูกที่มันแดงๆสุดๆแล้วอ่ะ ตัวอะไร อยากอยากได้
นี่ได้ไหม
อันนี้เหรอ
อ่า
โอเคจะเปรี้ยวหรือเปล่าไม่รู้ตัดมาตั้งเยอะ แต่อาจจะเปรี้ยวก็ได้นะเพราะว่าปาก
นี่นี่อลิส
อู้
อ่า
อันนี
ตัด้เลยชุบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ชวบ
อีกนี่อีกลูกนึง
อย่าตัดนิ้วป้านะ มีคนแอบกินด้วย
อ่าอ่าอ่าอลิสตัดก้านเลยลูกตัดก้านเลยตัดก้านชุบ
ตัด
อ่า
ก้าน
โอเค
เย้ได้ลูกแดงๆมาแล้วนะคะนี่ค่ะลูกนี้กับลูกนี้แล้วก็ลูกนี้ด้วย ลูกนี้ด้วยแดงสุดเลยลูกเนี้ย
ใหญ่ด้วย
ใช่
นี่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 
อะไร
อ่า
ว้าวมันก็ไปทางนู้น
นี่นี่ไงตัดถึงก็ลูกตัดเลย ตัดก้านเลยเลยป้าป้าถือไว้
เดี๋ยวตัด
อ่ะ
กลัวตัดนิ้วป้า
โชะ
ชวบ
โอเคไป
กลัวตัด
หนุกไหม
สนุกมากอุ้ยอุ้ยลูกใหญ่อ่ะ
ไหน
แต่มันเข้าไปในดินแล้วอ่ะ ดูดิลูกใหญ่
อ่ะตัดตัดเอากรรไกรตัดเดี๋ยวป้าถือ
อุ้ยมันมีแบบคู่อ่ะ มันมีเน่าด้วย
ไม่เน่าสวยมากเลย
นะ
นี่ไง
สองคู่
อ้าวตัดเลยกรรไกรตัดครับถึงไหมลูก
ไม่ถึงอ่ะ
อ่าอ่าอ่า นั่นแหละนั่นแหละ
มองไม่เห็นตัดให้หน่อยฮะ
นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้เหรอ
อ่าโอเคตัดเลยลูก
เชื่อ
อืมลูกเบลเลอร์เลย
อือหือเป็นลุ่มเป็นลุ่ม
ฝั่งนี้ลูกใหญ่นะเนี่ย
ฝั่งนู้นฝั่งอันนู้น
อันนี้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 อลิส
มันส้มมาป้า ป้าป้ามันส้มมา มาแต่มาแต่ลอยฟ้านะ
สองลูกเลยอ่ะ ตัดชุบเลย
ชอบ
อ่าอีกลูกนึงซ่อนอยู่ข้างหลัง นี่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 
ว้าวอุ้ยขอโทษครับ ตาเลยชวบ
อืม
โอ้ยเขา
ขอยัง
เขาของเขา ยังไม่พออยากกินเยอะๆตอนเมื่อวานก็กินสตรอเบอรี่กับเพื่อนนะคะพวกกระตอมพวกวินจำกระตอมของวินได้นะคะ
มาทางนี้ดีกว่า ฝั่งนี้แดงแดงลูก ฝั่งนั้น
ฝั่งนี้แดงๆทางอัน
ไม่ค่อยแดงสักเท่าไหร่ นี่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 เห็นป่ะเนี่ยแดงแดงสองลูกนะไปเลือกดู
อะไร เพื่อน เออลูกนี้แล้วกันแดง
โชะ
อีกลูกหนึ่งมันเน่าเนี่ย
อ่ะไม่เอานะไม่เอาเดินตรงไป
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว ว้าว แดงแจ๋
เยอะแล้วนะน่ะ
ใช่เยอะมาก อืม
ไปเดิน
ชัวร์
อ่านี่นี่ห้อยห้อยอยู่นี่ลูกเบ้อเร่อเลยนี่นี่นี่ นี่ขวามือลูกนี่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 
นี่เหรอมันเลย
ใช่นี่ในพวงนี้อีก ตัดไว้แล้วหยิบเข้ามา อ่าหยิบมา อันนี้อลิสยังตัดไม่ขาดเลยลูก
มันเป็นแบบไม่ค่ะ
ตัด ตัดชุบ เดี๋ยวค่อยไปล้างลูกเดี๋ยวค่อยไปล้างเอาตกดินไม่เอาตกดินไม่เอา
ว่า เช็ดเช็ดเช็ด
อ่ะ ตัดชึบ
เช็ดโอเค
ไป พอแล้วมั้ง
ยังไม่พอ
มันเยอะแล้วมันไอ้นี่ลูกเดี๋ยวกินไม่หมด
ไม่หมด ว้าว
ได้นะลูกเนี้ย
น่าเยอะเลย
ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราถ่ายรูปต่อ
นี่นะคะ เสือ
ไปเดิน
ไม่เอาแล้ว
เดินลูกเดิน อ่ะบายบายเพื่อนก่อนไปแล้ว
อย่าเพิ่ง ทำไมถึงต้องบายบายด้วยล่ะ
ไปแล้วไงลูก
โอเคเดี๋ยวค่อยบายบายตอนจ่ายถึง ว้าวดอกไม้แอบเป็นดอกไม้ตอนนี้ค่ะดอกไม้สวยมากเลย
ถ่ายรูปหนึ่งรูปอลิสหันหน้ามาค่ะ ถ่ายรูปกับดอกไม้หน่อย
เชื่อ
อลิสหันหน้ามาหน่อยค่ะ
เยอะมากเลยอะ
หันหน้ามาหาป๊าหน่อย สวยมากไปได้
เฮ้ยสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เยอะมากเลยนะคะ พวกนี้เยอะมาก ว้าว
อลิสมองป๊าหน่อยค่ะอลิสคะ
ตัดยากมากเลยเนี่ย
อ่ะรีบ bye bye เพื่อนๆ ไปแล้วนะลูก bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye
สตอ